Uptown จริงไหม Uptown Finest แต่ว่า 101 Riders เคยได้น้อง We connected ตัวเองมางามแต่ว่า เล่นดีๆสิลูกเล่นดีๆสิลูกเดี๋ยวล้มตกบันไดไปอายคนเขาแย่เลย
สวัสดีครับ ก็มาพบกับพี่กอล์ฟ Engineer Tutor เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ พี่จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ ตัวอย่างข้อสอบเข้าสถาบันการบินพลเรือนนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนจริงนะครับ Real Number อันนี้เป็นข้อสอบของปี 2013 นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์นี้จะเป็นลักษณะของ ข้อสอบที่เป็นอสมการนะครับ ก็คือมี absolute นะครับ แล้วก็ถามหาค่า x นะครับ ว่าค่า x ค่าไหนในช่วงไหน ใน 4 ข้อนี้นะครับ ที่ทำให้อสมการนี้เป็นจริง นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลยใน 4 ข้อนี้เราจะตอบข้อ E นะครับ คือ none of this นะครับ ก็ การทำโจทย์ข้อนี้นะครับ น้องก็ อาจจะทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือลองแทนค่าดูนะครับ อย่างการยกตัวอย่างการแทนค่าก็คือว่าถ้าน้องลองแทนดูพี่ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเราดูข้อ A เห็นไหมครับ มันจะมีความสัมพันธ์คล้ายๆกัน คือข้อ A เนี่ยไม่มีเลข 4 อันนี้ไม่มี อันนี้มี อันนี้มี ก็คือ C กับ D เนี่ยมีเลข 4 นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงปิดนะครับ ส่วน A กับ B เนี่ยเป็นช่วงเปิดทั้งคู่ ก็คือไม่มีเลข 4 อย่างเช่นอันแรกน้องอาจจะลองเอา 4 ไปแทน x ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูนะครับวิธีที่1นะครับ วิธีที่1นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราลองเอา 4 ไปแทน x ดูนะครับ มันก็จะเป็นได้ลักษณะแบบนี้นะครับ absolute 3x ลบ2นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 10เรานำ4ไปแทนใน x นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลบ2ใส่อยู่ใน absolute นะครับ4คูณ3เป็น12นะครับลบ2มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับ12ลบ2ก็คือ10นะครับ absolute 10มากกว่าหรือเท่ากับ10 absolute 10ก็คือ10นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ10อันนี้จริงไหมครับ ขอโทษครับ ตรงนี้เป็นเลข10นะครับ อันนี้จริงไหมครับ จริงนะครับ เพราะว่า10เท่ากับ10นะครับ ก็ถือว่าเพราะฉะนั้น เราแทนเลข4ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทำให้อสมการเป็นจริง เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่มีเลข4เราก็ตัดทิ้งไป ก็คือเราก็จะตัดอันนี้ทิ้งใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะตัดอันนี้ทิ้ง เพราะฉะนั้นมันจะเหลือข้อ C กับข้อ D นะครับ ที่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่างข้อ C กับข้อ D ก็คือข้อ C เนี่ย ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะครับ ข้อ C เนี่ย มันเป็นช่วงปิดลบ8ส่วน3ส่วนข้อ D เนี่ยเป็นช่วงเปิดลบ8ส่วน3นั่นแสดงว่า C เนี่ยมีลบ8ส่วน3แต่ D ไม่มี เราก็อาจจะเอาลบ8ส่วน3ไปแทนดูใน x นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปแทนแล้วทำให้อสมการเป็นจริง ก็แสดงว่าตอบ C ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปแทนแล้วปรากฏว่าทำให้อสมการไม่เป็นจริง ก็คือเราก็จะตอบข้อ D นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะครับ เราจะแทนด้วยลบ8ส่วน3นะครับลงไปใน สมการนะครับพี่ก็เขียนก่อนนะครับ 3x นะครับลบ2น้อยมากกว่าเท่ากับ10นะครับเราจะแทน x ด้วยลบ8ส่วน3นะครับ ลบ8ส่วน3นะครับ ลบ2อยู่ใน absolute นะครับอันนี้เป็น absolute มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับ3ตัดกับ3ตรงนี้นะครับนี่จะเหลือลบ8ลบ2 absolute นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ10ลบ8กับลบ2จะได้ลบ10นะครับอยู่ใน absolute นะครับ มากกว่าเท่ากับ10 absolute ลบ10ก็คือ10นะครับ10มากกว่าหรือเท่ากับ10อันนี้จริงไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าจริงถูกไหมครับเพราะว่า10ก็เท่ากับ10เพราะฉะนั้นแสดงว่าลบ8ส่วน3เนี่ย เป็น1ในคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นจากละถ้าเราดูข้อนี้ถ้าเราใช้วิธีที่1ในการทำเนี่ยเราจะตัดข้อ D ทิ้งไปได้ข้อหนึ่งเราจะตอบได้เลยว่าข้อ4นะครับตอบข้อ4ไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้มันมี none of these อยู่นะครับคือการแทนค่าก็ อาจจะทำให้มันไม่ถูกเสมอไปก็ได้การแทนค่าคือการตัด choice ใช่ไหมครับ choice ที่ผิดออกไปแล้วเอา choice ที่ถูกไว้อย่างเงี้ยนะครับแต่พอมี none of these ปุ๊บ choice ที่ถูกเนี่ยบางทีมันเป็นช่วงอะครับพอเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเนี่ยมันจะทำให้ คำตอบของมันมีหลายตัวนะครับซึ่งมันอาจจะมีคำตอบที่ทำให้ในนี้ไม่เป็นจริงก็ได้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้การแทนค่าก็อาจจะผิด ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูวิธีที่2ครับวิธีที่2นี่จะง่ายกว่าวิธีที่1แล้วก็ใช้เวลาประหยัดกว่าครับมาลองดูวิธีที่2นะครับวิธีที่2เนี่ย เขาก็จะใช้กฎของค่าสมบูรณ์มาช่วยในการแก้นะครับกฎของค่าสมบูรณ์มันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3ข้อด้วยกันนะครับก็อย่างที่เราเห็นอันนี้นะครับ1 2 3นะครับ มันก็จะมีทั้งเครื่องหมายที่เป็นเท่ากับนี่คือสมการใช่ไหมครับเราลองอ่านดูเขาก็บอกว่า ทฤษฎีที่ช่วยแก้สมการและอสมการที่มีค่าสมบูรณ์นะครับเมื่อ b เป็นจำนวนจริงบวก b จะเป็นจำนวนจริงบวกได้กรณีเดียวครับเพราะว่า absolute เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น b เนี่ย absolute นะครับค่าใน absolute a นะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับซึ่งมันจะทำให้ b เนี่ยต้องเป็นบวกล้วนๆนะครับถ้าเกิด b เป็นลบเราทำยังไงก็อาจจะไม่ใช่จำนวนจริงอาจจะเป็น จำนวนจินตภาพอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ pattern 3 pattern นี้นะครับเราก็สามารถจะเอามาประยุกต์ใช้กับข้อสอบของเราได้นะครับอย่างเช่นอันนี้พี่ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมครับแต่เครื่องหมายของเราไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ไม่ใช้ข้อ1นะครับ เป็นเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายมากกว่าคือใช้ข้อ3นะครับ ทีนี้ข้อ2เนี่ยมันจะใช้กับ2เครื่องหมายครับก็คืออย่างแรกคือเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างที่2ก็คือเครื่องหมาย น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ อันที่ 3 ใช้กับมากกว่าหรือใช้ มากกว่าหรือเท่ากับได้นะครับ ถ้าเป็นมากกว่าธรรมดาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับ ถ้าตรงนี้เป็นมากกว่าเท่ากับนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เป็นมากกว่าเท่ากับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะกลายเป็น อย่างนี้ด้วยนะครับ absolute x น้อยกว่า b ใช้เงื่อนไขนี้ แต่ถ้าเกิดเราเป็น absolute x น้อยกว่าหรือเท่ากับ b มันก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ค่าอย่างนี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ข้อนี้เราสังเกตว่ามันใช้เครื่องหมายนี้นะครับ เราก็จะใช้ข้อ 3 ก็คือ pattern นี้มาคิดนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองคิดให้ดูนะครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 พี่เลือกใช้ pattern ที่3นะครับ pattern ที่ 3 สูตรก็คือว่า absolute x มากกว่าหรือเท่ากับ b มันจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ b or นะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ b นะครับ อันนี้คือ pattern ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้คือ pattern ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำค่าให้มันได้ตาม pattern นะครับ ก็พี่ก็เริ่มแทนค่าเลยครับ x ก็คือค่าที่อยู่ใน absolute นะครับ ส่วน b ก็คือเลขที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายนะครับ ลองมาแทนค่าดูครับ 3x ลบ2มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับ มันก็จะได้เงื่อนไขนี้นะครับพี่แบ่งเงื่อนไขคิดนะครับ คำว่า or นะครับทางคณิตศาสตร์หมายถึงการ union นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดค่า คำตอบของ 2 ช่วงและนำมาคำตอบมา union กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มคิดกันเลยนะครับ อันแรกครับก็คือค่าอยู่ใน absolute ต้องมากกว่าเท่ากับ b มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ 3x ลบ2มากกว่าเท่ากับ b นะครับ หรือ 3x ลบ2น้อยกว่าเท่ากับลบ b ลบ b ก็คือ ลบ10ใช่ไหมครับขอโทษครับ ลบ b ก็คือลบ10นะครับ ตรงนี้พี่ใส่ผิดนิดนึงนะครับ แก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น10ธรรมดานะครับ ทีนี้เราก็จะแก้สมการนะครับ ตัวเลขอยู่ฝั่งตัวเลข ตัวแปรอยู่ฝั่งตัวแปร ลบ2ย้ายมาจะกลายเป็นบวก2ฝั่งนี้นะครับ 3x มากกว่าเท่ากับ12นะครับ3คูณอยู่ย้ายลงไปหารนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เลข4คำตอบก็คือว่า x มากกว่า4นะครับ อันนี้ได้1คำตอบละนะครับ มาไว้ก่อน มาดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้นะครับ ตัวเลขฝั่งตัวเลข ตัวแปรกับตัวแปรเหมือนเดิมนะครับลบ10อยู่นี่ลบ2ย้ายไปจะกลายเป็นบวก2ฝั่งนี้นะครับ ลบ10บวก2จะกลายเป็นลบ8นะครับ x น้อยกว่าเท่ากับ3คูณอยู่ย้ายลงไปหารนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นอันที่2นะครับ อย่างที่พี่ได้กล่าวไว้ครับว่า พอเราได้2ช่วงนี้มาเนี่ย เราจะเอา2ช่วงนี้มา union กัน นะครับ การ union ก็คือการรวมกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวาดรูปของ2ช่วงนี้นะครับ ให้อยู่ใน เส้นจำนวนเดียวกันนะครับแล้วเราก็ค่อยคิดนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบมันนะครับพี่ลองลากเลยนะครับ ก็แบบนี้ปึ๊บนะครับ ช่วงแรกลบ ช่วงลบต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ ช่วงลบต้องอยู่ฝั่งซ้ายตามเส้นจำนวนนะครับ ช่วงบวกอยู่ฝั่งขวานะครับ อันแรกก็คือ x มากกว่า4โทษทีนะครับที่ลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับไปด้วยนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับ4เพราะฉะนั้นมากกว่าเท่ากับมันก็จะเป็นวงทึบนะครับ แล้วก็ไปทาง 4 นี้นะครับ x น้อยกว่าเท่ากับลบ8ส่วน3ลบ8ส่วน3อยู่นี่น้อยกว่าเท่ากับก็ต้องเป็นทึบด้วย น้อยกว่าเท่ากับมันก็จะไปทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองแรงเงาดูนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้ 2 ช่วง และนำ2ช่วงนี้มายูเนียนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นช่วงคำตอบนะครับ ช่วงคำตอบที่ได้มันก็จะกลายเป็น ปิดนะครับลบ8ส่วน3จนถึงลบ infinity นะครับ และยูเนียนกับปิด 4 จนถึง infinity infinity จะไม่มีช่วงปิดนะครับ จะเป็นเปิดทั้งเป็นฝั่งบวกและฝั่งลบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเกิดเราพิจารณาดูนะครับ เราก็จะตอบไปเลยว่าข้อนี้นะครับจะตอบข้อ 4 ครับ ตามเงื่อนไขนี้ถูกต้องนะครับ สมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้องเจอข้อสอบที่เป็นสมการหรืออสมการนะครับ การที่มี pattern พวกนี้จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ น้องก็เลือกเลยครับ ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ b ต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะครับน้องก็เลือกได้เลยว่ามันเข้า pattern ไหน ก็การเข้า pattern ก็คือดูเครื่องหมายนะครับ ว่ามันเป็นเครื่องหมายไหน แล้วก็เลือกใช้ pattern แล้วก็แก้สมการตามระบบ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมการรับฟังพี่เฉลยข้อสอบในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอให้น้องๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีข้อสอบมาเฉลยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ตามดูข้อมูลกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคราวหน้าครับ